โอ้ยเธอมันอยู่ตรงแยกเลยนี่หว่า
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะไปกินหมูกระทะนะคะ
เธอเธอมันอยู่ตรงแยก
ร้านอะไร
ร้านหมูกระทะ
เลยนี่หว่า
ชื่อร้านอะไรคะ
มันอยู่
ชื่อร้านหมูกระทะปิ้ง
ปิ้งอะไร
อ่ะเธอ เธอมันอยู่ตรงแยกเลยอ่ะ
ก็ชื่อหมูกระทะปิ้ง
อ๋อ
แยกใหญ่
ไง
ค่ะ
เลยอ่ะ
เห็นแล้วใช่ไหมแหม
เฮ้ แม่ คุณแม่
ไม่เห็นหรอกแต่ดู
จะไปกินหมูกระทะห้างเปาค่ะ
โอเคจ้า
ตำแหน่งดูจากตำแหน่งที่มันอยู่อ่ะ
ไปกันเลย
เรากำลังจะไปร้านตุ้ยบางเอ่อตุ้ยหมูกระทะสาขาบางแคกันนะคะ ฝนก็กำลังตกด้วย หิวหรือยัง
หิวแล้ว
หิวแล้วเหรอ อดทนหน่อยนะ
กินหมูกระทะกันนี่นายหมูกระทะ
นี่มาเลย
เล่นายกินหมูกระทะแล้ว
ทำไมอยากกินมากเลยเหรอต้ารอมากี่วันแล้ว ฮะ ไหนรอกินหมูกระทะมากี่วันแล้วคะ
โอเค
อาจิ้มน้ำจิ้มไหม
กินหนูกินน้ำจิ้มสิคะ
<laughs> มันมันน่าจะเผ็ดนะคะ
ไม่เผ็ดแต่มันแซ่บ
เฮ้ย มันแซ่บแล้วจะกินได้เหรอ ชุดห้าร้อยค่ะ ไม่เอาจานมาเล่นนะ
หิวไหม
แล้วเตาก็จะมีน้ำรองด้วยนะเนี่ย
หิวหนูหิวแล้วแม่หนูไม่มี
หิวแล้ว
หนูไม่มีกระเป๋า
รอแป๊บหนึ่งใจเย็นๆ
อ่ะเอาไปอยากกินนะ
อ้าว เอาแมสมาให้แม่เก็บอีก
อันนั้นแก้วสีชมพูหนูตั้งหากหนูขอเอา
ว่าแม่ว่าแม่จะขยับเตามาตรงนี้ดีกว่า
แม่แม่แม่หนูขอเอาหมูกระทะก็ได้
โอเค
หมูกระทะหมูกระทะ
จะได้ริมริมหน่อยนะ
อยากกินหมูกระทะอยากกินหมูกระทะ
รู้แล้วจ้า
ถึงร้านหมูกระทะสักที
อืม เดี๋ยวแม่ไปตักน้ำแข็งดีกว่า ได้สิคะมาแล้วนี่ไงมี มีหมูมีไก่ มีสามชั้น มีกุ้งตัวใหญ่นะเนี่ย
แล้วก็มีเนื้อชิ้นด้วย
มีปลาหมึก มีผัก เป็นวุ้นเส้น
ไหนบะหมี่ไหนบะหมี่แม่
น้ำซุปเทลงไปแล้ว เรามาย่างกันเลย
แม่คุณได้กินหมูกระทะแล้ว
ได้กินหมูกระทะแล้วดีใจไหมอ่ะ
ดีใจ
หนูเอาน้ำเปล่าเนาะเดี๋ยวนี่ ไม่ต้องจับมากลูก ก่อนอื่นนะ เราเอานี้แปะไว้เลยลูก อุ้ยมันติดกัน
ใช่ มันติดกันนะมันก็เลยทำ
ติดกันอะไอ้ยะไอ้ยะมันไม่ มันติดกันหมดลูก
มันก็มันเหนียวนะมันติด
เธอมันมันติดกันไม่เป็นไรใช่ไหม
ใช่ดีมาก
มันน่าจะ
ว้า นั่นในหมูกระทะแล้วก็มีหมู แล้วก็มีปลาหมึกแล้วก็กุ้งแล้วก็แล้ว
ไปวางไว้เลยวางแล้วก็วางไว้เลย
เธอเขาติดกันน่ะ มันก็เลย ถ้าจะติดตะเกียบฉันละ
เดี๋ยวเอาให้เอา
เกี่ยให้หน่อยจ้าเฮ้ยทำไมใช้ด้านนั้นน่ะ
ก็ใช้ด้านเนี้ยมันถนัดอะ มันหนีบมันไม่ค่อยอยู่
อ่า เราจะลองเบคอนเลย
เออ
เชิบ
อืมว้าวโดนแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ไม่เลยอดกินเลยไม่ ไม่
ว้าว ว้าว
หนูขอกินน้ำมันนี้ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงลูก ไข่อยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวแม่
ไม่มีไข่
เดี๋ยวแม่เอาให้
ไม่มีไข่หรอกแม่
น่าจะมีนะ ไม่มีหรอ ไม่รู้สิ
มีแต่กุ้งอ่ะ ก็นี่มันปลาหมึกอ่ะปลาหมึก
ว้าย แม่ทำอะไรเนี่ย
โดนเนาะ
หล่นเลย
กุ้ง
จะสุกแล้วจะสุกแล้ว
กุ้ง
กุ้งกุ้ง เตาร้อนดีนะ
อยากกินนะหนูชอบ
อาจารย์จานเตรียมจานเลยนะคะ
จานหนู จานแม่แล้วก็จานป้า
โอเค
อันนั้นของแม่ อันนี้หนูหลอดสีชมพูหนูแม่หลอดสีแม่เป็นหลอด
น่าจะไหลนะคะ หล่นหล่นน้ำแล้วค่ะ ไม่ไหว ไม่ไหวจะอยู่
ถอดแมสก่อนกินนะอย่าเผลอใส่เข้าไปนะ
แม่น่ะคือหลอด
เธอมีไข่ไหม
ส้ม
เอาเหล้ามากินดีกว่า
เมื่อวานไม่พอไม่โดน
มันจะหมดแล้วไงเลยเอามาซ้ำๆเอามาซ้ำเอามาซ้ำ
บ่นไม่พอ
ไม่
ตับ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 ดูซิตับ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 น้องต้ากินตับมาลูก
ต้องกินตับค่ะ
น่าทานจังเลยอะค่ะ
ไข่มีเธอ
กินแต่
เออเทเทใส่เอาไม่มีถ้วยเล็กนี่หว่า
วุ้นเส้น
ไข่
ตอกลงไปข้างๆหรือว่าไง
นี่ ใส่ถ้วยไหม
ก็ตอกไปข้างๆก็ได้ อ๋อจะจะเจียวก่อนเหรอจะจะไม่ได้เอาเป็นใบอย่างนี้ใช่ไหม
ข้างไหน อ๋อว่าจะจุ่มจุ่มจุ่มลูกเนี้ยไม่ต้องเนาะ
เนี่ยข้างๆในน้ำ อ๋อเหรอจะใช้จุ่มเหรอ
แต่ใส่ไปเป็นลูกก็ได้อะเอาใส่เป็นลูก
มันสำหรับเป็นหมูจุ่มนะ ถ้าจะจุ่ม มันจะนั่นกว่า
ปลาหมึก
ถ้าย่างอ่ะเขาจะไม่ค่อยชุบไข่กันหรอก
อืมอืมอืม
ไข่มันจะไหม้ไง มันจะไหม้ไง
อ๋อเหรอคะ
เราจะใส่ทำ
แป๊บนึงนะคะ จะสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวได้ทาน
อย่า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 ดึง
ใส่ผัก เดี๋ยวป้าใส่ผักให้ ถ้าลองกินเบคอนดีกว่า นั่งดีๆดิลูก
ต้าเริ่ม ต้ามันเริ่มจะกระตุกกระตุกกระตุกมาแล้วนะ
เรื่องหนู
จะสุกแล้วเนี่ย เบคอน
โอ้ย ยืมนั่ง
ลืมนั่ง ลืมนั่งด้วยเหรอคะ เดี๋ยวมามาจะต้องทำอะไรนะ เติมพริกกับกระเทียมดีกว่า นี่นะคะ
ใช่
เราก็จะเติมปรุงรสด้วยน้ำจิ้มลงไป เทเลยจ้า <laughs> เธอขอพริกหน่อยอะ เปิดพริกให้หน่อยดิ
โอ้ยโอ้ย
ไม่เอาลูกอย่าทำมันร้อนอันตรายตาขาวางไว้ก่อนนะคะ ให้มันเย็นก่อนนะคะ ช้อนอยู่นี่ ค่อยๆกินนะลูก
แม่
อะไรคะลูก
หนูอยากเอากุ้งด้วยอะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันสุกก่อนค่ะ
แล้วก็ปลาหมึกแล้วก็น้ำพริก
ขอแซ่บๆ ไว้ถ้าฝนสาดแล้วอะ นิดนึง
แม่หนูขอกินน้ำมันนี้นะคะ
ค่ะ ได้เลยสิจ๊ะป๊าป๊าป๊าลูกจะเอาน้ำเป๊ปซี่เปล่า เดี๋ยวเราจะมาชิมน้ำจิ้มกันก่อนเลย
ไม่มีกระหล่ำนี้ด้วยวะเฮ้ย
เออ ใส่ให้หน่อย ว้าโอ้ยกระเด็นค่ะคุณ
ย้อนเออ
อะไรลูก
ทำไมมันถึงย่าหนูเลยอะ
ฝนใช่ไหมฝนสาดเขาถึงนั่งข้างใน
ใช่ มันไอตัวนั้นมันทะเลมาใส่หน้าหนู
อะหนูถอยหลังมา
ไม่แรงเท่าไหร่หรอก
หนูถอยหลังมา เราจะชิมน้ำจิ้มแล้ว ว้าว กระเด็นกระเด็น
อืม
น่าจะชิมนี้ก่อนเลย นี่นะคะเพื่อนๆ ถอยหลังมา ต้าไปนั่งฝั่งนู้นดีกว่าไหมลูก ขออนุญาตทานก่อนนะคะ
ไปนั่งฝั่งหนูดีกว่า
อืมอร่อยจังเลย
ใจ
คล้ายๆกับน้ำจิ้มสุกี้มากกว่านะ
เปีย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะให้ลูกนั่งนี่เหรอ
ก็
อืม ควันมาทางนี้
ไม่ไม่มาแล้วมั้ง
แป๊บนึงลูก ลองดูก่อน ไปละ ควันไปละ เอาช้อนมาทำไมอ่ะ ตัดกินเลยงำๆเลย
ไม่อ่ะเรารอให้มันเย็นก่อน
เออรอเย็นแล้วมั้งแม่กินก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ
นายหนูขอตามหน่อย
ไอ้มันเขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนี่เธอ ขอเขาหน่อยถ้วยหนึ่ง ลองชิมดูกินกับปลาหมึก
แต่กระทะอย่างนี้ดีนะ
อืม ดีดีดี เดี๋ยวแม่เอาผักให้นะคะ
หาหาย่างกันนะกูต้ากินวุ้นเส้นไปแล้วกัน
อืม
ไม่ไม่ยีให้มันเลยโหฉีกไงวะเนี่ย
ทำไมอ่ะลูก
ฉีกเลย
แล้วก็เป็นหมูนุ่ม
ฟ้า ก่แล้วเหรอคะ
นี่ทานก่อน
นี่นี่เห็ดนะคะ นี่เขานี่เขาเรียกว่าเห็ดนะคะ
อะไรลูก
เคี้ยวเคี้ยวไหวไหมลูกถ้าไม่ไหวก็กินผักอย่างอื่นไป
อ๋อใช่แล้วลูก เห็ดเข็มทองลูกแบบเนี้ยเขาเรียกว่าเห็ดเข็มทอง ไหนบอกใช้ตะเกียบได้แล้วไงคะเดี๋ยวเราลองน้ำจิ้มซีฟู้ดดู มันจะเข้มข้นไหม อืม ก็นัวๆหน่อย
อร่อยไหม
อืมพอได้ลูก
เส้นอร่อย
หลากหลายดีลูก
เห็ด
ต้มกุ้ง ก็ไก่หมูก็ดีไม่ไม่ไม่ได้แบบ ไม่ได้มาแนวหมักเป็นแบบเค็มๆนะคะ
นี่ค่ะเรียกว่าเห็ดนะคะ
ไก่กับหมูก็จะมาแบบนี้เลยนะคะ
นะคะเขาเรียกว่าเห็ดนะคะ นี่นะคะเห็ดเขาเรียกว่าเห็ดอะไรคะ
ทำให้น้ำซุปแบบคงรสชาติเดิมนะคะไม่
นี่เขาเรียกว่าเห็ดอะไรคะ
ไม่เค็มเกินไป
นี่เขาเรียกว่าเห็ดอะไรคะ
เห็ดเข็มทองค่ะ
นี่เขาเรียกว่าเห็ดเพียงทองนะคะ
ใช่ นี่นะคะ
นี
เดี๋ยวแม่จะต้มให้ใหม่นี่
่
เห็ดเข็มทองนะคะ ใส่ลงไปเลย
น่ากินเห็ด
น่ากินเนาะ อร่อยเนาะกรุบกรุบกรอบๆนะคะ แล้วเอาอะไรอีก เอาผักกาดด้วยไหมคะ
มาค่ะ
ผักกาดก็อร่อยนะคะ
จอกค่ะ
จริงสิคะ เดี๋ยวแม่ต้องหั่นก่อนนะ
หมดแล้วนะคะอย่าลืมเรียงค่ะสามชิ้นด้วยนะคะ